I've been in your waters. I know one thing for sure. I've never been so close before.
งานมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ เป็นอีกครั้งที่ทาง Honda Automobile มาจัดบูธร่วมกันกับไทย Honda ซึ่งในฝั่งไทย Honda เนี่ยมีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ถึง แปด รุ่นด้วยกัน จะเป็นโมเดลอะไรบ้าง วันนี้เราไปชมพร้อมๆกันครับ วันนี้อยู่กับผมจอห์น Ridebuster กันที่บูธของไทย Honda ในงานมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าตอนนี้เนี่ยในงานนี้ทางไทย Honda เนี่ยมีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ถึง แปด รุ่นด้วยกัน ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่าแต่ละคันมีอะไรบ้าง เริ่มแรกสุดครับ เราจะเริ่มกันที่นี่เลยครับ คู่นี้ Honda Cub E นะครับ Cub เนี่ยไม่ใช่ ซี ยู พี นะ เป็น ซี ยู วี นะครับ ซึ่งมันเป็นรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่จริงๆแล้วเนี่ยผมจำได้ว่าเขาเคยเอาร่างคอนเซปต์ของมันเนี่ยมาเปิดตัวมาโชว์ตัวให้คนไทยเนี่ยได้เห็นกันเมื่อต้นปีที่แล้วแล้ว แต่ณตอนนี้นะครับมันจะเป็นรถที่ไม่ใช่คอนเซปต์แล้ว มันเป็นรถที่สามารถใช้งานได้จริงๆ ถ้าดูจากงานดีไซน์ของรถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถสกูตเตอร์ที่เน้นของการใช้งานในแนวของแม่บ้านนะครับก็คือจะมีความเป็น moped นิดหน่อยแต่มันเป็นสกูตเตอร์ที่เน้นใช้งานง่ายนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือลักษณะงานดีไซน์ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างจะคล้ายกับตัวคอนเซปต์เลยนะครับไฟหน้าอันเป็นเอกลักษณ์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี ดูดีๆเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวจานเบรกของเขาเนี่ยเป็นจานเบรกที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับก็คือจะเหมือนกับอยู่ในพวกในพวกเวฟร้อยสิบไอหรือพวกสกูปปี้อะไรพวกนี้ โดยที่ล้อเนี่ยเป็นล้อของ Enkei นะครับแล้วก็จะเป็นไซส์ร้อยทับเก้าสิบขีดสิบสองนะครับซึ่งถ้าดูจากล้อกับยางตรงนี้เป็นรถที่ผลิตในไทยแล้วนั่นเองนะครับนอกจากตรงนี้ครับ คือเอาตรงอ่ะรถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถที่เน้นการใช้งานในเมืองเป็นหลักดังนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ออกแบบมาเนี่ยจึงจะดูง่ายๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะนะครับซึ่งดีไซน์เนี่ยจะดูเรียบง่าย แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยใหญ่เต็มก้นแน่นอนนะครับทีนี้ที่ผมอยากให้คุณดูก็คือรถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถไฟฟ้า ซึ่งจริงๆเนี่ย คุณสมบัติของรถไฟฟ้าจากทาง Honda เนี่ยเขาจะมีการ ให้เราสามารถใส่แบตได้สองก้อนด้วยกันนะครับ เปิดขึ้นมานี่เห็นไหม แบตตรงนี้จะเป็นแบตลิเธียมนะครับขนาดลูกละ หนึ่งจุดหก กิโลวัตต์นะครับรวมกันอยู่ตรงนี้ก็ประมาณ สามจุดสอง กิโลวัตต์นะครับซึ่งโอเคยอมรับเรื่องหนึ่งว่ามันอาจจะทำให้ space ในการจุของเนี่ยน้อยลง แต่สิ่งที่คุณได้ก็คือคุณสามารถ ถอดได้ง่ายมากๆในส่วนของแบตตรงนี้นะครับนี่แบตลูกนึงเนี่ยหนักประมาณ สิบ กิโล เห็นจะได้นะครับก็คิดว่า น่าจะพอสำหรับการใช้งาน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามที่เขาเคลมคุณจะสามารถวิ่งได้ไกลสุดประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร โดยที่ความเร็วสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งถามว่าเหลือเฟือไหมจริงๆผมมองว่ารถคันนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองเป็นหลักมากกว่า ดังนั้นก็ลองถามตัวคุณดูแล้วกันนะครับว่าคุณเป็นคนใช้งานรถในระดับนั้นไหมตัวนี้เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยจะเป็นหน้าจอขนาด ห้า นิ้วนะครับซึ่งตัว interface ต่างๆเนี่ยจะคล้ายกับหน้าจอของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นที่เราคุ้นชินกันนะครับครับส่วนนี้คืออีกคันหนึ่งนะครับที่จะเป็นตัวท็อปของเขาซึ่งชื่อรุ่นเนี่ยเขาจะชื่อว่า Connectivity ถามว่า Connectivity เนี่ยมีอะไรที่เพิ่มขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลยครับนี่ จอของเขานะครับจะมีการขยายขนาดเพิ่มขึ้นจาก ห้า นิ้วเป็น เจ็ด นิ้วนะครับ ซึ่งเห็นได้ชัดเจนว่าจอเนี่ยมันใหญ่ขึ้นจริง แล้วเท่าที่ดูเนี่ยนะครับจอเนี่ยสามารถแสดงผลค่าต่างๆ ได้ละเอียดมากขึ้นนะครับ ความเร็วในเรื่องของ range ตรงนี้นะครับเนี่ยถ้าดูจาก range สูงสุดเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่ เจ็ดสิบหก แต่ตอนนี้เนี่ย range อยู่ที่ หกสิบห้า นะครับ นอกนั้นการแสดงผลอื่นๆเนี่ยเท่าที่ดูก็น่าจะปรับได้นะ แต่อันนี้เนี่ยเข้าใจว่าอันนี้นะเป็นรถตัวโชว์เฉย เราเลยยังปรับไม่ได้ แต่ความพิเศษของจอตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ขนาดจอที่ใหญ่ขึ้น จอตัวนี้คุณยังสามารถต่อกับโทรศัพท์มือถือ เพื่อเข้าสู่แอปพลิเคชัน Road Sync ได้ด้วยนะครับ ก็คือเอาง่ายๆถ้าคุณจะฟังเพลง หรือถ้าคุณจะเปิดตัวระบบ จี พี เอส อะไรต่างๆ คุณสามารถเปิดได้จากหน้าจอนี้เนี่ยผมพูดถึงเรื่อง range ไปแล้วใช่ไหมพูดถึงเรื่องความเร็วสูงสุดไปแล้วใช่ไหมผมลืมพูดเรื่องหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของกำลังสูงสุดของมอเตอร์ตัวนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากให้คุณดูก็คือ มอเตอร์ไฟฟ้าของตัวเจ้าสกูตเตอร์คันนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นมอเตอร์ที่อยู่ในตัวดุมล้อนะครับ มันจะเป็นมอเตอร์ที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีการต่อเฟืองท้ายเข้าไป ซึ่งข้อดีก็คือมันทำให้ล้อไม่หนักนะครับ แล้วมันทำให้ตัวมอเตอร์เนี่ยสามารถ เอ่อออกแบบให้ ใหญ่ขนาดนี้ได้นะ คือถ้ามันอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะติดในเรื่องของขนาดวงล้อ แต่ตอนนี้มันถูกแยกออกมานะครับ ซึ่งมันทำให้นั่นแหละ ขนาดมันไม่แออัดจนเกินไป โดยที่กำลังของมอเตอร์ลูกนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ เขาบอกว่าอยู่ที่ หก กิโลวัตต์ หรือถ้าแปลงเป็นแรงม้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปด พี เอส ด้วยกันนะครับกำลังเท่านี้เนี่ยก็จะอยู่ในเกณฑ์ของเครื่องยนต์ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี แล้วนอกจากกำลังมอเตอร์นะครับที่บอกไปว่ามันเป็นพละกำลังที่ใกล้เคียงกับพวกรถสกูตเตอร์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ทีนี้แล้วเรื่องของการใช้งานอื่นเรามีอะไรบ้างนะครับ จริงๆเขาจะเขาจะมีเก๊ะตรงนี้นะครับ มีพอร์ตชาร์จไฟ ยู เอส บี Type C ส่วนท่านั่งก็อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นรถที่ เน้นการใช้งานง่ายๆ พอผมนั่งแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ผมนึกถึงสกูตเตอร์รุ่นหนึ่ง ก็คือในส่วนของพวก Spacy i หรือไม่ก็พวก Move นะครับ มันเป็นรถที่ใช้งานง่ายๆอ่ะเบาะเนี่ยอาจจะสูงนิดนึงเพราะจะเข้าใจว่าตอนนี้มันตั้งขาตั้งคู่อยู่แต่เราไม่อยากเอาลงนะครับ แต่ถ้าเอาลงเนี่ยผมคิดว่าเบาะของเจ้ารถคันนี้เนี่ยน่าจะสูงประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ มิลนะครับ ก็คือไม่ได้สูงเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ว่าหนาใช้ได้แล้วก็ที่วางฟลอร์บอร์ดค่อนข้างดีเลยสิ่งที่ผมจะบอกก็คือรถคันนี้เนี่ย มีเกียร์ถอยหลังมาให้ เพราะว่าน้ำหนักของมันเนี่ยเอาจริงเนี่ยจะถือว่าค่อนข้างหนักสักนิดหนึ่งมันหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดให้ผู้หญิงใช้หรือว่าให้คนทั่วไปใช้เนี่ยอาจจะเข็นยากสักหน่อย เขาก็เลยมีตัวระบบเกียร์ถอยหลังมาให้ ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็แค่กลับขั้วแม่เหล็กของมอเตอร์เท่านั้นเองสำหรับคันนี้จะเปิดให้คนทั่วไปได้ใช้กันแล้วนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้ขายเขาปล่อยให้เช่านะครับ โดยที่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นตัว standard เนี่ยจะคิดค่าเช่าตกเดือนละ สี่พัน บาทสัญญา หนึ่ง ปี ส่วนคันนี้ที่เป็นตัว Connectivity จะมีค่าเช่ารายเดือนอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท เป็นสัญญารายปีเหมือนกัน ทีนี้ถ้าคุณถามว่าเอ้ย สี่พันห้าร้อย บาท หรือว่า สี่พัน บาทเนี่ยมันคุ้มไหมนี้เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ เหมือนกับพอๆกับค่าเช่าพวกรถมอเตอร์ไซค์พิกัด ห้าร้อยซีซีเลยทีเดียว แต่ไอ้ สี่พัน กับ สี่พันห้าร้อย นี้เนี่ยจะรวมในส่วนของค่า maintenance และที่สำคัญคือค่าพลังงานก็คือเอาง่ายๆถ้าสมมุติคุณขี่ไปแล้วแบตหมด คุณไม่จำเป็นต้องไปชาร์จเอง คุณแค่ไปหา station ที่เป็น swap แบตยกแบตสลับแล้วใช้ต่อไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม ดังนั้นถามว่าคุ้มไหมอันนี้ก็แล้วแต่คุณพิจารณาแล้วกันนะครับ มาต่อที่รถมอเตอร์ไซค์อีกรุ่นหนึ่งครับที่มีการเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือ New Lead หนึ่งสองห้า รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวสีปี สองพันยี่สิบห้า ว่าไงก็คือเป็นสีใหม่นั่นเองนะครับ เพราะว่าสีตัวนี้เนี่ยเป็นสีที่เขาเคยเอาไปใช้กับตัวที่เป็นเหมือน Öhlins Edition มาก่อนนะครับ โดยตัวนั้นเนี่ยผมมองว่ามันเท่มาก เพราะว่าถ้าคุณดูในภาพรวมเนี่ยรถเนี่ยมันจะเป็นโทนสีดำนะครับ แล้วก็มีสีเทานิดหน่อย แต่ถ้าคุณสังเกตดีๆ มันจะมีความเป็น glitter สีน้ำเงิน ซึ่งมันทำให้รถตัวนี้ดูลึกล้ำแล้วก็ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น แล้วที่ผมสังเกตก็คือ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเข้าใจว่า Lead เนี่ยมันเป็นรถที่เน้นสไตล์แบบมินิมอลเน้นสไตล์ชิคๆ cool ๆแต่ภาพลักษณ์ของ Lead ณตอนนี้เนี่ยเขาพยายามใส่ความเป็นเหมือนความสปอร์ตหรือว่าความเป็นไลฟ์สไตล์มากยิ่งขึ้น เขาก็เลยนอกจากชุดสีที่เป็นสีดำแล้ว เขาจะมีการตกแต่งในส่วนของสีแดงตามจุดต่างเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโลโก้ Honda สีแดงตรงนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งถ้ามองไปข้างล่าง ก็จะเจอกับตัวคาลิเปอร์เบรกสีแดงนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่ได้เห็นมานานแล้วนะครับที่เป็นคาลิเปอร์เบรกสีแดง พอมาดูด้านท้ายปั๊บเราเจออีก สอง จุด สาม จุดที่เป็นสีแดงด้วยกันก็คือเบาะเดินตะเข็บด้ายสีแดง แล้วนี่ครับ อันนี้สวยมากโลโก้ Lead Special Edition สีแดง สุดท้ายก็คือโช้คสีแดง ราวกับโช้คแต่งออกมาจากโรงงานทำให้ภาพรวมของเจ้า Lead คันนี้เนี่ยดูสวยงาม มาต่อกันที่ New Honda เอ ดี วี สามห้าศูนย์ รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้เนี่ยแน่นอนสิ่งที่มีการปรับเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนที่สุด ก็คือเรื่องของชุดสีอีกเช่นเดิมนะครับ โดยชุดสีที่คุณเห็นอยู่นะตอนนี้เนี่ยจะเป็นสีแดง ซึ่งผมว่ามันดูสวยงามนะ แล้วก็จะมากับล้อสีทอง แล้วก็โลโก้สีทองตามจุดต่างๆนะครับ ซึ่งเมื่อขึ้นมาตรงนี้นะครับ คุณก็จะเจอกับชุดหน้าจอนะครับ ที่ถูกปรับเปลี่ยนใหม่ให้เป็นหน้าจอแบบ Full Digital ที เอฟ ที แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ตัว Forza สามห้าศูนย์ คู่แฝดของเขาเนี่ยชิงเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ แต่ความสามารถในการแสดงผลได้หลากหลายรูปแบบแล้ว มันยังสามารถเชื่อมต่อกับตัวระบบ Honda Road Sync ได้อีกด้วย แล้วสิ่งที่พิเศษกว่าตัว Forza สามห้าศูนย์ ก็คือนี่ครับ ตัว เอช เอ ที ซี หรือว่า Honda Selectable Torque Control ของเขายังคงสามารถปรับได้ถึง สอง ค่า ส่วนตัวรถที่ทุกท่านเห็นกันอยู่ในขณะนี้นะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นตัว Touring เอช ทู ซี Edition หรือก็คือเป็นรถที่ได้รับการตกแต่งพิเศษด้วยชิ้นส่วนต่างๆ มากมาย สิ่งแรกที่คุณจะเห็นก็คือนี่ครับ การ์ดไฟหน้านะครับ ซึ่งจะเป็นการ์ดแบบตะแกรงเหล็ก คือเนี่ยถ้าเคาะอย่างเงี้ยอาจจะดูแบบเอ๊ะแปลกๆ ดูไม่ค่อยแข็งหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วนะครับ ถ้าสมมติเป็นเหล็กเข้ามาปะทะจริงๆอ่ะ มันเอาอยู่แน่นอนนะครับ นอกจากตัว ชุดตะแกรงไฟหน้าตรงนี้แล้วยังมีในส่วนของตัวการ์ดเบรกนะครับ เป็นการ์ดอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี สวยงามใช้ได้นะครับ ถัดมาก็จะมี crash bar ที่ใครหลาย ๆ คนชอบไปซื้อติดกันภายหลังตอนนี้ไม่ต้องซื้อติดแล้วนะครับ นี่อยู่นี่เลยนะครับ ใส่มาให้เลย และถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตรงออกล่างตรงนี้เนี่ยนะครับ นี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทาง Honda เนี่ยแอบปรับแก้ไปในตัว เอ ดี วี สามห้าศูนย์ เพราะว่าเขามีการทำรูสำหรับนี่ครับให้คุณสามารถยึด crash bar ตรงนี้ได้แล้วนะครับ ชุดแต่งอีกอันนึงก็คือนี่ครับ ตัว floorboard ที่จะเป็น floorboard แบบ plate อลูมิเนียมซึ่งก็จะเป็นงาน ซี เอ็น ซี เช่นกัน สวยงามมาก แล้ว พอขึ้นมาอีกก็จะเจอกับนี่ครับ ตัว grip นะครับก็จะมีในส่วนของตัวนี่ครับ แปะตรงฝาถังตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับ และแน่นอนครับในเมื่อคุณเป็นสายใช้งาน ปี๊บหลังใส่มาให้ด้วยนะครับ ตามสไตล์ของ เอ ดี วี ที่จุใต้เบาะมันยังไม่พออีกเหรอสำหรับราคาในการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับ ราคาแนะนำของตัว เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ตัวที่เป็นตัวปกติที่ไม่ใช่ตัวแต่ง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนตัวแต่งคันนี้จะมีราคาเพิ่มขึ้นเป็น สองแสนสี่พัน กับอีก สี่ร้อย บาท ถามว่าคุ้มไหมกับเงินหมื่นกว่าที่เพิ่มขึ้นมา ผมว่าคุ้ม เพราะว่าของแต่งมันเยอะมากจริงๆ เปลี่ยนจากฝั่งสกูตเตอร์นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับคู่หูไฟกลมกันบ้างนั่นก็คือ Honda Rebel สามร้อย แล้วก็ Honda ซี แอล สามร้อย ซึ่งถ้าดูในผิวเผินเนี่ยหน้าตาของมันมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง จริง ๆ แล้วก็ไม่ได้มีหรอกนะครับ เพราะว่าไฟหน้าก็ยังเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนเดิม ถังน้ำมันทรงหยดน้ำเหมือนเดิมในฝั่งของ Rebel นะครับที่เป็นทรง bobber แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือนี่ครับ ตัวระบบ Honda e-Clutch ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีสงวนไว้แค่เฉพาะในตัว Honda หกห้าศูนย์ Series เท่านั้น ตอนนี้ถูกนำมาใส่ในรถเล็กนะครับ ที่ไม่ใช่ Big Bike อย่างตัว Rebel สามร้อย เป็นที่เรียบร้อย รวมถึง ซี แอล สามร้อย ที่อยู่ตรงนู้นด้วย ซึ่งตัวระบบ Honda e-Clutch เนี่ย เท่าที่ผมเคยใช้งานมา มันเป็นระบบที่เหมาะสำหรับทุกคนนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นมือเก๋าที่สามารถใช้คลัตช์อยู่แล้ว แต่ยังต้องการความสะดวกสบาย ขี้เกียจกำคลัตช์อะเอามาทำไมอะเนื้อออกไหมบางทีมันก็เมื่อยมือ e-clutch ช่วยคุณได้ หรือถ้าคุณเป็นมือใหม่ เลี้ยงคลัตช์ไม่เป็นเลี้ยงคลัตช์ไม่คล่อง แต่อยากจะสนุกกับรถที่มีเกียร์ อยากจะสนุกกับรถที่เป็นทรง bobber แบบนี้ หรือทรง scrambler แบบ ซี แอล สามร้อย คุณก็สามารถขี่เจ้าคันนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องคลัตช์อีกต่อไป โดยตัวรถ Rebel สามร้อย คันนี้รวมถึงนี่ครับ ซี แอล สามร้อย ที่จอดอยู่ข้างกัน ทั้ง สอง คันนี้จะสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สนนราคาเท่ากันเลย ส่วนสีเนี่ยจะมีให้เลือกเพียงสีเดียวนั่นก็คือสีดำด้านในลักษณะนี้ ซึ่งโอเค อาจจะรู้สึกว่าเป็นตัวเลือกที่น้อยไปสักหน่อย แต่ผมมองว่าสีดำมันเป็นอะไรที่เข้ากันกับรถทรงคลาสสิก ทรงโมเดิร์นคลาสสิกแบบนี้อยู่แล้ว จากแนวคลาสสิกนะครับ ตอนนี้เราจะมาอยู่กับสิ่งที่น่ารักน่ารักนะครับ อย่างเช่น ชื่ออะไรครับ อลิสึโอ้โห เข้ากันมากนะครับกับคุโรมิ อือหือ ขออนุญาต present รถและน้องไปด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ แน่นอนครับว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถที่มาพร้อมกับความน่ารัก ซึ่งเหมาะกับน้องพิตตี้ที่น่ารักมาก ชื่ออะไรนะอีกที
อลิสึวันนี้นะวันนี้
อือหืออลิสึวันนี้
วันนี้
แสดงว่าปกติไม่ได้ชื่อนี้เหรอ
ค่ะ
โอเคได้นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับก็จะเป็นรถที่มาในธีมน่ารักน่ารักเอาตรงๆนะ ผมไม่ได้ทันดูหรอกการ์ตูนตัวนี้การ์ตูนคุโรมินะครับแต่สิ่งที่พิเศษของเขาก็คือมันจะมาพร้อมกับการตกแต่งด้วยโทนสีดำและม่วง ซึ่งเป็นสีเอกลักษณ์เฉพาะของแม่มดน้อยตัวนี้เลยนั่นเองนะครับสิ่งที่คุณจะเห็นได้ก็คือนี่ครับชุด fairing หน้าตรงนี้ที่จะเป็นสีม่วง แล้วก็จะมีโลโก้ที่เป็นคุโรมิซึ่งเป็นโลโก้เฉพาะนะครับตามชิ้นส่วนต่างๆ ของตัวรถก็จะมีการแปะสติกเกอร์ที่เป็นสติกเกอร์ของคุโรมินะครับนี่อย่างตรงนี้นะครับก็จะเขียนว่า Let's dream without fear นะครับก็คือฝันโดยไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น แล้วก็จะมีสติกเกอร์ขอบล้ออีกนะครับตรงนี้และถัดมาก็จะเจอกับในส่วนของตัว floorboard นะครับที่น้องเขาเหยียบอยู่นะครับแต่ถามว่าสวยไหมสวยแน่นอนนะครับสวยแน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ครับโลโก้คุโรมิแปะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ เอช ทู ซี Original Cover Version นะครับแล้วก็จะมีตัวจับตกกันตกด้านท้ายตรงนี้ที่จะเป็นสีม่วง น่ารักไหม ผมไม่ได้ถามถึงรถหรอกผมถามถึงน้องมากกว่า
รักไหม
เอ๊ น่ารักฮะ
เอาว่าไม่ใช่ค่ะผิดเนาะ
ว่า
รักไหม
อุ๊ย รักไหม ถามตรงๆนี้พี่ก็เขินสิ ถามว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่ ราคาสนนอยู่ที่ หกหมื่น กับอีก แปดร้อย บาท โดยที่ limited สองพัน คัน ถ้าคุณถามว่าแล้วเขาแถมอะไรไหม เขาไม่ได้แถมน้องคนนี้แน่นอนนะครับ ถ้าใครอยากเจอมาเจอได้ที่บูธเนาะ
ใช่
แต่สิ่งที่เขาแถมอ่ะคือหมวกกันน็อกตรงนู้น นู่นนะครับ ซึ่งจะเป็นหมวกกันน็อกคุโรมิ Edition มาพร้อมกับซองกุญแจที่เขียนว่าคุโรมิอีกเช่นกัน มาต่อกันอีกรุ่นพิเศษในงานนี้ครับ อย่างที่คุณทราบกันดีว่าตอนนี้เนี่ย Honda หรือว่าไทย Honda ของบ้านเราเนี่ยอายุครบรอบ หกสิบ ปีแล้วนะครับ เขาก็เลยมีการเปิดตัวรถรุ่นพิเศษเพื่อฉลองวาระนี้ขึ้นมา ซึ่งความพิเศษนั้น น้องชื่ออะไรครับ
เพจค่ะ
เพจ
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 ใช่
ว้าว ชื่อน่าสนใจมาก น่าสนใจพอๆกับรถเลย เพจ ว้าว เออ ดูดีนะครับ ก็เป็นเพจที่เข้ากันกับรถคันนี้นะครับ ซึ่งรถคันนี้จะเป็นรถที่มาพร้อมกับสีโครเมียมฉูดฉาดทั้งคันเลย ถามว่าโครเมียมมันเข้ากับคำว่าฉูดฉาดยังไงเหรอ เพราะมันสะท้อนแสงทุกอย่างเต็มตามากๆนะครับ คือไอตัวบังโคลนหน้าของเขาเนี่ยเป็นสีโครเมียมอยู่แล้ว แต่ถังน้ำมันเนี่ยสีโครเมียมเนี่ยอันนี้เพิ่งทำมาให้ในตัวรถรุ่นนี้ครั้งแรก แล้วก็จะมีโลโก้ที่เป็น Honda Classic นะครับ หนึ่งเก้าหกห้าถึงสองศูนย์สองห้า อันนี้คือปีที่เป็นปีก่อตั้งบริษัทไทย Honda นั่นเองนะครับ ความพิเศษยังไม่หมดแค่นี้นะครับ นี่ตัวครอบกรองอากาศตรงนี้นะครับ ก็จะมีการแปะ plate ที่เป็น plate สีโครเมียมด้วยเช่นกัน และจะเขียนว่า Monkey Chrome Edition นะครับ หกสิบ Year ไทย Honda และถ้ายังไม่พอนี่ครับ โลโก้ตรงนี้ก็เป็นอีกโลโก้หนึ่งที่สวยนะครับ และแถมที่สำคัญมันไม่ใช่โลโก้ที่เป็นสติกเกอร์นะ มันคือโลโก้แบบ ทรี ดี นะครับ แล้วก็ ค่อนข้างนุ่มอ่ะน่าจับน่าสัมผัสมากเลยนะครับผมหมายถึงรถนะผมย้ำอีกทีนะพอขึ้นมาปั๊บต้องบอกว่าจริงๆแล้วตัว Monkey คันนี้นะครับสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กับอีก เจ็ดพัน บาทโดยที่เขามีการจำกัดจำนวนการผลิตนะครับไม่ได้เป็นการจำกัดแบบตัวเลขเป๊ะๆนะแต่ใครที่สนใจคุณจะต้องมาจองในงานมอเตอร์โชว์เท่านั้นยอดเท่าไหร่ตัดเท่านั้นมีการแปะโลโก้ที่เป็นสติกเกอร์ run number ไว้ตรงถังน้ำมันนั่นเองนะครับซึ่งผมบอกไว้ก่อนมีเกร็ดความรู้อย่างหนึ่งเกี่ยวกับรถคันนี้รถคันนี้แม้ว่าจะเป็นสีเงินแทบทั้งคันแต่เอกสารการจดทะเบียนในเล่มทะเบียนจะเป็นสีดำถ้าตำรวจเรียกบอกเขาดีๆว่ารถคันนี้จดทะเบียนสีดำตั้งแต่แรกไม่ได้จดทะเบียนสีโครเมียมหรือสีเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับและแน่นอนในเมื่อเป็นรถรุ่นพิเศษ จะแถมน้องด้วยไหม น่าจะไม่แถม ใช่ไหมเราจะไปกับรถด้วยไหม ไม่ไปใช่ไหมเพราะสิ่งที่คุณจะได้จริงๆไม่ใช่น้องเขาครับแต่เป็นหมวกกันน็อกใบนี้นะครับซึ่งจะเป็นหมวกกันน็อกทรงคลาสสิกเอเชียนกันโดยที่ข้างในเนี่ยจะบุสีแดงและแน่นอนครับสีจะเป็นสีเงินแล้วก็มีการทำโลโก้ sixty Anniversary ไทย Honda ไปด้วยนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่รถ Big Bike อีกหนึ่งคันนะครับที่ถูกเปิดตัวในครั้งนี้ไม่ต้องเดินหนีอยู่ด้วยกันก่อนมาอยู่ด้วยกันก่อนนะครับรบกวนหน่อยนะชื่ออะไรครับ
ค่ะ พิงค์พราวค่ะ
พี่พาว
พิงค์พราว
พิงพาวโอ้โหพิงพาวแต่มายืนคู่กับรถสี black เนี่ยนะ
ค่ะ
ช่างเป็นคนที่เข้ากัน
หวานมันต้องตัดด้วยเปรี้ยวค่ะ
อุ๊ยตายแล้วอันนี้มันแซ่บมากกว่า
ดุดันไม่เกรงใจใครค่ะจริง
อือหืออุ๊ยอันนั้นมันของรถยนต์นะ
ๆ ไม่เป็นไรค่ะ ผู้หญิงอย่างเราก็รถใหญ่ ๆ แบบนี้ยิ่งขับ ก็คือยิ่งดูดุดัน ดูแข็งแกร่ง แบบว่าผู้ชายไม่ต้องดูแลก็ได้ยังไงคะ
อือหืออุ้ยเอาทางกันพี่ก็ไม่ต้องอยู่ในเฟรมแล้วสินะ
อยู่ค่ะ อยู่อยู่ <chuckles>
โอเค นะครับสำหรับรถที่อยู่กับเราในตอนนี้ครับก็คือ
ค่ะ
Honda Hornet พันนะครับหรือบางคนอาจจะเรียกว่า ซี บี พัน Hornet อะไรก็ได้แต่ชื่อจริงๆของเขาก็คือ Hornet พัน เอส พี ดังนั้นเนี่ยความพิเศษของมันจึงไม่ได้มีแค่หน้าตาใหม่ก่อนที่เราจะไปเล่าอย่างนั้นเรามาเล่าความเป็นมาของรถคันนี้สักนิดนึงก่อนจริงๆแล้วซีรีส์ Hornet เนี่ยมันคือซีรีส์ที่เป็นในกลุ่มของรถ Sport Naked Bike นะครับหรือบางคนจะเรียกว่า Street Fighter เลยแล้วแต่ดังนั้นแต่ด้วยเหตุผลนี้นะครับจึงทำให้รถเนี่ยมันมาพร้อมกับความโฉบเฉี่ยวมากมายความแซ่บอย่างที่น้อง พริ้งพาวบอกไว้ใช่ไหมผมไม่เรียกชื่อผิดเนาะ
ถูกค่ะ
โอเคนั่นแหละทีนี้กลับมาที่รถนะครับไฟหน้าของเขาก็จะเป็นไฟหน้าแบบลักษณะกึ่งกึ่งโคมคู่นะครับแต่ว่าตัวดวงไฟเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี สองดวงนะครับซึ่งทรงนี้เนี่ยหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นทรงที่ รถ Naked Bike หลายๆคันนิยมใช้กันหรือเปล่าถามว่าใช่ไหมก็ใช่แต่ ถ้าจะให้ทำรถให้มันดูมีความเป็นสปอร์ตทรงนี้ยังไงก็กินขาดนะครับนอกจากนี้พอมาดูในส่วนของตัวไฟเลี้ยวด้านข้างเองทางด้านนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวครีบที่ลักษณะเหมือนจะเป็น winglet ในตัวนิดๆนะครับซึ่งทำให้รถเนี่ยมันดูปราดเปรียวและเพรียวบางพอขึ้นมาถังน้ำมันอันนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Hornet นะครับก็คือถังน้ำมันที่จะป้านออกด้านข้างนิดนึงแต่จะมีสันไหล่ที่ชัดเจนและแน่นอนครับด้วยความเป็นรถแนวสปอร์ต Naked Bike ท้ายของมันนี่ครับแหลมปราดเปรียวและเพรียวบางนอกนั้นในส่วนของรายละเอียดต่างๆของตัวรถเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าน่าสนใจมากเพราะถ้าคุณยังจำกันได้ตัว ซี บี พันก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นรถสไตล์ Neo Classic ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาใช้เฟรมแบบโครงเหล็กนะครับแต่ณตอนนี้ สำหรับตัว Hornet พันคันนี้จะใช้เฟรมแบบโครงเหล็กเหมือนเดิมนะ แต่จะเป็น truss frame นะครับ เป็นเฟรมแบบโครงเหล็กนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของเฟรมถัก diamond frame โดยที่ subframe ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของโครงสาน ซึ่งมันทำให้รถเนี่ยมีความแข็งแรงแต่ไม่หนักจนเกินไป ไฮไลท์สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับก็คือนี่ครับเครื่องยนต์ลูกนี้ เครื่องยนต์ลูกนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงขนาด พัน ซีซีนะครับพละกำลังสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แรงม้า ซึ่งอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับซูเปอร์ไบค์แต่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แรงม้ากับรถที่เป็น naked แบบนี้ ผมถือว่าเหลือเฟือแล้ว ถ้าใครถามว่าแล้วเครื่องยนต์ลูกนี้มันมาจากไหน มันมาจาก ซี บี อาร์ พัน Double R รุ่นปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบเจ็ด ที่ถูกมาปรับปรุงใหม่ให้มันทันสมัยมากยิ่งขึ้น เอาละพูดมาซะเยอะซะยาว ตัว เอส พี มันมีอะไรที่พิเศษอีกบ้างนะครับ ผมจะไล่ไปทีละจุด เริ่มจากแรกสุดนี่ครับคาลิเปอร์เบรกตัวนี้จะให้เป็นคาลิเปอร์เบรก Brembo Stylema นะครับ ซึ่งมันจะเป็นคาลิเปอร์เบรก monoblock นอกจากนี้ครับ สิ่งที่ทำงานร่วมกันก็คือตัวโช้ค ตัวโช้คของเขาครับจะเป็นโช้ค Showa เอส เอฟ เอฟ บี พี นะครับ ก็คือ Separate Function Fork Big Piston โดยที่คุณสามารถปรับเซตได้ทั้งในส่วนของ Preload แล้วก็จะมีในส่วนของ Compression และ Rebound แยกฝั่งกันนะครับ ซึ่งอันนี้จะมีมาให้เฉพาะในตัว เอส พี โช้คหน้าดูหล่อแล้วโช้คหลังเป็นยังไงนี่ครับ โช้คหลังจะเป็นโช้คหลังของ Öhlins นะครับ ซึ่งรหัสเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตระกูล ที ที เอ็กซ์ สามสิบหก นะครับ ซึ่งสามารถปรับเซตได้ด้วยค่าเช่นกัน และแน่นอนว่าจะมีให้เฉพาะในตัว เอส พี เท่านั้น และอย่างสุดท้ายที่บอกถึงความเป็น เอส พี ชัดเจนนี่ครับ Quick Shifter ติดมาให้เลยจากโรงงาน โดยที่ shifter ตัวนี้ไม่ได้เป็นแค่ shifter ธรรมดาธรรมดานะ แค่แบบทำงาน สอง ทางขึ้นลง ไม่ เขายังสามารถปรับความแข็งอ่อนในการทำงานได้อีก สาม ระดับทั้งขาขึ้นและขาลงเลยนั่นเองนะครับ นี่ถ้าคุณถามว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่ ผมต้องให้คุณน้องที่อยู่ข้างผมบอกดีกว่า
ราคาเบาๆ สบายๆ นะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ค่ะ
อือหือ ผมมั่นใจเลยว่าไม่ใช่แค่ผู้ชายอย่างเดียวที่อยากได้ สาวๆ น่ารักแบบนี้ก็อยากได้เช่นกัน เพราะอย่างที่น้องบอกอะไรนะ
ใช่
ผู้ชายไม่ต้องดูแล
ใช่ เมื่อผู้หญิงขับรถแบบนี้นะคะ ผู้ชายก็คือไม่ต้องดูแลค่ะ ดูแลตัวเองได้ค่ะ
คุณนึกสภาพสิ รถที่เซ็กซี่แบบนี้น้องพริ้งพราวเป็นคนขับ มันจะน่าสนใจแค่ไหน
โอ้
ถ้าใครอยากรู้อยากดูมาดูกันได้ครับ ที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้กับน้องพริ้งพราวและ Honda Hornet พัน เอส พี คันนี้ครับ
เจอกันค่ะ
มาที่ไฮไลท์สำคัญของไทย Honda ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ครับ นั่นก็คือรถที่ใครหลายๆคนรอคอยกันมานานแสนนาน Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ Big Scooter ที่ใครก็ไม่รู้มานั่งอยู่นะครับ ก็คือบอสผมเองนะครับพี่บอลเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าพี่บอลเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่กำลังมองหารถสกูตเตอร์สักคัน ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าคุณจำกันได้ เราเคยพาทุกคนไปชมตัว All New Honda เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ กันแล้ว ซึ่งตัวนั้นมันเป็นคู่แฝดกับคันนี้
เฮ้ยคันนี้น่าสนใจราคาก็ดีด้วย
เพราะ เพราะอะไร
คือชีวิตคนเราอ่ะใครจะไปลุยกัน เยอะ
ก่อนหน้านี้พี่บอลไม่ได้พูดแบบนี้ ถามว่าตัวนี้เนี่ยมีการปรับอะไรบ้าง ถ้าให้พูดแบบคร่าวๆนะ ตัวรถคันนี้มีการปรับเปลือกหน้า
ๆอืม
ทั้งหมดเลยนะครับ หน้าของรถเนี่ยจริงๆแล้วผมว่ามันดูใหญ่โตมากขึ้น
อ่าใช่ เฮ้ยจริงๆมันก็ดูคมเข้มนะมีความเป็นแมนๆหน่อย
แล้วก็ แต่ผมว่าตัวเก่ามันดุกว่านี้ ผมว่าตัวเก่ามันดุกว่านี้แต่ที่เนี่ยคือตัวนี้เนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่ถ้าคุณจำกันได้
อ่า อ่าฮะ
ตอนที่พาไปดู เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ เขามีไฟ
อืม
indicate
อ่า
อ่าไฟเลี้ยวอยู่ในไฟตรงนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งตัวนี้ก็มีมาให้แต่จะเป็นแถบด้านข้างตรงนี้
เหมือนกัน
นะครับ
อืม
นอกนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่หายไปก็คือจริงๆจะบอกเพิ่มเข้ามาก็ได้ก็คือชิวหน้าตรงนี้เนี่ย
ปรับไฟฟ้า
สังเกตชิวตัวนี้เนี่ย มันเตี้ยกว่าตัวเดิม
อ๋อ
เพราะอะไรเพราะมันสามารถปรับสูงต่ำได้เองแล้ว และด้วยความที่มันเป็นรถที่เน้นการใช้งานทางเรียบ ดังนั้นเนี่ยตัวระบบกันสะเทือนทางด้านล่างของเขานะครับก็เลยจะเป็นช่วงล่างที่เป็นโช้คหัวกลับขนาดแกน
อ่า
สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรช่วงยุบไม่ได้สูงมากนะคือเหมาะสำหรับการใช้งานบนทางดำแต่ชุดล้อที่ให้มาจะเป็นล้ออัลลอยนะครับแล้วก็จะไม่ได้เป็นล้อซี่ลวดนะแล้วก็ตัวจานเบรกเนี่ยก็จะเป็นจานเบรกแบบ semi-float นะครับโดยที่จะเป็นจานกลมในลักษณะนี้ แล้วก็แน่นอนยางเนี่ยก็จะเป็นตัว Bridgestone นะครับ Battlax เอส ซี นะครับซึ่งก็จะเป็นยางที่เน้นทางเรียบเช่นกัน ในเมื่อมันเป็นรถที่เป็นคู่หูกับ เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์
อืม
ดังนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของเครื่องยนต์นะครับที่เป็นเครื่องยนต์สองสูบเรียง
อ่า
ขนาด เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซี พละกำลังสุดอยู่ที่ ห้าสิบเก้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกสิบเก้า นิวตันเมตร
เฮ้ยก็น่าสนใจนะ
ซึ่งถือว่าเพียงพอแล้วต่อการใช้งานนะครับเอาเป็นว่าผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเกี่ยวกับรถรุ่นนี้เยอะ
ใช่ใช่
เพราะอย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะมีคลิปแยกให้ฟังอีกที
ใช่
สำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้สนนราคาเบาๆครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
ถูกกว่า เอ็กซ์ เอ ดี วี หมื่นสี่
ใช่
เออ
ก็ ถ้าใครสนใจมาดูกันได้ที่งานมอเตอร์โชว์หรือถ้าไม่สะดวกมารอชมคลิปต่อไปที่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมารู้จักเจ้า Forza เจ็ดห้าศูนย์ คันนี้มากขึ้นแน่นอนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับบูธไทย Honda ในงาน motor show 2025 ครั้งนี้ต้องบอกว่าเขามีรถมอเตอร์ไซค์หลากหลายรุ่นที่น่าสนใจนะครับ แปด โมเดลด้วยกัน และที่น่าสนใจมากกว่ารถมอเตอร์ไซค์ก็คือน้องพริตตี้ที่อยู่ข้างผมคนนี้อีกแล้วนะครับชื่ออะไรครับ
เฟิร์นค่ะ
ชื่อเฟิร์นแต่ละคนชื่อน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ โดยที่น้องเขาก็จะยืนประจำอยู่กับนี่เลยครับ Honda Cub E สกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากทางไทย Honda นะครับ ใครที่สนใจก็มาชมกันได้ที่งานครั้งนี้นะครับ อย่าลืมไปดู Rebel สามร้อย Forza เจ็ดห้าศูนย์ หรือว่า Hornet พัน เอส พี ด้วยนะ แต่ละคันเนี่ยน่ารัก เออน่าชมทั้งนั้นเลยนั่นเองนะครับ หรือแม้กระทั่งน้อง
เฟิร์น
แหม่ขี้ลืมจริงๆเลยเรา เพราะว่าเราหลงแต่กับความน่ารักของน้องเขานั่นเองนะครับ ใครสนใจมาดูกันได้ ส่วนวันนี้ผมขอตัว ไปเดินชมความสวยงามที่เหลือต่อดีกว่า แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ